อีกหนึ่งพื้นที่ที่ความวุ่นวายเกิดขึ้นต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็คือสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะที่ลอสแอนเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียค่ะมีการบังคับใช้เคอร์ฟิวนะคะและนี่ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 หลังจากที่การประท้วงไม่พอใจเรื่องของการจับกุมผู้อพยพผิดกฎหมายดำเนินมาวันที่ 6 แล้ว มีการจับกุมผู้ประท้วงค่อนข้างเยอะนะคะและนี่ทำให้นายกเทศมนตรีของ LA เนี่ยออกมาหวังว่าจะไม่มีการจับกุมอีกและนอกจากที่ LA แล้วค่ะหลายๆเมืองก็ยังมีการเตรียมพร้อมนะคะสำหรับการประกาศเคอร์ฟิวในบางพื้นที่อย่างเช่นที่เมืองสโปแคนของรัฐวอชิงตันค่ะ สำนักข่าว CNN นะคะรายงานว่านายกเทศมนตรีเมืองสโปแคนรัฐวอชิงตันของสหรัฐลิซ่าบราวน์ประกาศเคอร์ฟิวฉุกเฉินในบางพื้นที่โดยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มครึ่งไปจนถึงเวลาตี 5ตามเวลาท้องถิ่นโดยนายกเทศมนตรีสโปแคนย้ำค่ะว่าทุกคนต้องปฏิบัติตามเคอร์ฟิวยกเว้นเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินสื่อมวลชนและประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่คนที่เดินทางไปกลับที่ทำงานและคนที่ออกจากสนามฟุตบอลบริเวณใกล้เคียงความเคลื่อนไหวนี้ยังมีขึ้นนะคะหลังจากกลุ่มผู้ประท้วงจำนวนมากออกมาเดินขบวนบนท้องถนนในช่วงบ่ายของวันพุธมีการถือป้ายแล้วพวกเขาก็ออกมาปิดกั้นถนนค่ะ ส่วนที่ลอสแอนเจลิสนะคะการบังคับใช้เคอร์ฟิวของนายกเทศมนตรีคาเรนแบสซึ่ง เขาบังคับใช้แค่พื้นที่ใจกลางเมืองมีผลบังคับใช้เป็นวันที่ 2 โดยเคอร์ฟิวที่นั่นมีผลตั้งแต่เวลา 2 ทุ่มไปจนถึง 6 โมงเช้าแต่ก็มีรายงานจากผู้สื่อข่าว CNN นะคะที่บอกว่าพบเห็นผู้คน 20-30 คนถูกควบคุมตัวก่อนที่เคอร์ฟิวจะเริ่มต้น ขณะที่ความเคลื่อนไหวอื่นๆค่ะตำรวจบอกว่าทางลาดลงทางด่วนสาย 101 ในพื้นที่จะยังปิดต่อไป และทางนายกเทศมนตรีลอสแอนเจลิสย้ำว่าจุดมุ่งหมายของเคอร์ฟิวนะคะก็เพื่อจะหยุดยั้งผู้กระทำความผิดที่ฉวยโอกาสจากเหตุความรุนแรงที่เพิ่มสูงขึ้นของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เธอย้ำด้วยค่ะว่าถ้าไม่ได้อาศัยหรือว่าทำงานในตัวเมืองลอสแอนเจลิสให้หลีกเลี่ยงพื้นที่นี้และปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายพร้อมกับบอกว่าการก่ออาชญากรรมและความรุนแรงเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะยอมรับได้ ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นๆเมื่อวานนี้กรมตำรวจลอสแอนเจลิสเปิดเผยนะคะว่าเมื่อวันที่ 10 มิถุนายนได้จับกุมผู้ประท้วงไปแล้ว 225 คน โดย 203 คนถูกจับกุมฐานที่ไม่ยอมสลายการชุมนุมและ 17 คนถูกจับกุมฐานฝ่าฝืนเคอร์ฟิวและตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมาตำรวจได้จับกุมผู้ประท้วงไปแล้วมากกว่า 400 คน ส่วนจุดอื่นๆนะคะมีการประท้วงเหมือนกันอย่างเช่นในนิวยอร์กแอตแลนตาและชิคาโก คนกลุ่มนี้ออกมาตะโกนต่อต้านสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐหรือว่าไอซ์และบางช่วงก็มีการปะทะกับเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมาย โดยการประท้วงจะขยายวงกว้างขึ้นในวันที่ 14 มิถุนายนนี้จับตาดูนะคะ เพราะว่ากลุ่มนักเคลื่อนไหวที่นั่นเขาวางแผนจะชุมนุมต่อต้านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทั่วประเทศค่ะ